สำบายดีพี่น้องทีมงานเฮา เตรียมตัวออกเดินทาง รถบัส
แคบเหรอมันก็บ้านมันก็แคบ แต่ยังว่าเขากลับไปบ้านเขาเราไปก่อน เจ็ดแคบ บ่โดน
สองคัน ตัวออกเดินทาง
แม่น เจ็ดเจ็ดมันกัน จันก็ได้แคบกันบ้านยังบ้านโดดไหม บ้านโดดก็ออกปากทางไฟแดงบ้านนั่นที่ยังที่เขาจอดออกมาตั้งแต่ บึงบุญน่ะ ไฟมันออกมาหันเด้มองเขาจอด มองไฟแดงร้านค้า ขายวัสดุขายหยังน่ะมันสิไปออกมองหันพอดีเด่น วันมาใส่ซะน่ะ ถ้าเขากูทุมพรเมืองจันทน์ไปดิ บอกกันว่าเขาอุทุมพรเราก็เลี้ยวขวากับตรงเข้ามาพี่แม่นแต่ว่าออกไปนี่ไปฮอดมองแยกกันบ้านฟังลุงหินห้วยทับทันนี่ไหม แม่นบ่เลี้ยวไปนี่มันจะไปเจอที่แยกเลี้ยวขวาจะไปห้วยทับทันเนี่ย ตรงไปมันสิไปอุทุมพรเลี้ยวซ้ายมันสิออกโพธิ์ศรีสุพรรณเขาออกเลี้ยวซ้ายกับไปผ่านบ้านโดดบ้านเราสิมาล้ำมืออื่นน่ะ เพราะบ้านโดดว่ามันจะไปจบบ้านที่ยังกับไฟแดงนั่น ที่ตลาดน่ะ บ้านที่ยัง ที่มันไปเลี้ยวซ้ายครับ ออกบ้าน เลยกว้างอยู่ นี่มันจะเป็นไฟแดงประจำดอกกาไปฮอดกิโลดอก มองเลี้ยว ถ้าเลี้ยวขวาจะไปห้วยทับทัน ตรงไปมันจะไป อุทุมพรบ่ ซ้ายมือออกโพธิ์ศรีสุพรรณบ้านโดด เขาเลี้ยวออกตามออกบ้านโดดได้ตรงไปมันจะไปป้าตลาดไปเจอไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายถนนใหญ่ก็จวดได้หมด อันนี้เส้นนี้เขาเส้นมันมาแล้วบ่มีแนวของ กลับไปนี่ก็8 กิโลบ้านโดด
เขาไปฮอดปากทางนี่2 กิโลอ่ะมันออกปล้อตั้งไปประมาณ
เลยไปอีก
2 กิโล
เออเลยบ้านนั่นอปพลนี่ออกไปอีก
เลยกลับไปทาง
แม่นกลับไปอุทุมพรมันจะไปเจอ ที่แยก เขาเลี้ยวซ้ายยังไง คันเลี้ยวขวาห้วยทับทัน
เขาเลี้ยวซ้ายมันออก
ไปนำบอกเล่าแลนนำก้นหมู่นั่นเขาเจ้ารู้จักอยู่นั่น
บ้านยังไงบ้านปังกู้ไหมมันบ่เลี้ยวไปจะค่อยไปรับบ้านปังกู้ได้พี่เนาะ อบตปางกูที่อยู่อบตอยู่กลางตรงหน้าน่ะ ผมก็มั่นใจเสียนเมืองจันทน์แคบเลย เมืองจันทน์ มันอยากว่ามันอยากแคบมันอยากต่ำ มันจะไปอยู่มันจะเป็นภูเข้าไป
เออ เออ อีหลงเด้ เห็นอีหลงบ่ นี่แม่ แม่หยังย่อยย้ำย่างอยู่นี่แม่ มันขี่รถบัสคันใดล่ะล่ะ
เดี๋ยวหนูไปเมียนมา
มันนั่นขี่รถบัสคันใด
ซ้ายมือมันสิเขียนว่าบ้านโดดเลยนี่แหละ
ไปแล้วบ่ แม่โทรหามันก็บ่รับ
โดดเขาสิมารับมื้ออื่นนี่
ติดสายพะนะ
แต่ละมันจะไปตกออกตลาดนี่แหละตลาดที่ยังที่มันเป็นไฟแดง
เบิ่งแหน่จังแม่นหยังแหน่
มันจะมีร้านวัสดุร้านหยังอยู่หันเนี่ยเขาจ้อดติดไฟแดงประจำ
เอ ย เออ
ไฟแดงนี่เราก็เป็นไฟแดงอีซี่ แยกเราอีกแล้วก็ จากนี้ไป8 กิโล ไปบ้านโดด
มันเกือบว่า อุดมพรมันจะ
ไอ้บ้านโดดมันลงมาพี่โดดได้หรอ
ว่าจากอุดมพรมานี่มัน12 โลนึงเลย
ไปไปพ่อเขาเจ้าไปแล้ว
แมน ไปน้ำคนเขาเจ้าละ
คันบ่ฮู้จักแล่นนำก้นเพิ่น อย่าแล่นออกก่อนเพิ่นแล่นนำก้นเพิ่น
โอ้ยถึงไงผมบ่ทันมาหมดเลย
ไปแล้ว ไปแล้วป้าเต็มป้ายิ้มเอ้า เก็บเต็นท์พี่น้อง เก็บเต็น ใหญ่เต้นหมอลำ ออกแล้ว ขาขึ้นจะเป็นแบบ วิ่ง แม่ค้าขายหยังเนี่ย
ค่ะขายไก่ย่างค่ะ อะไรคะ
แม่นอีหยังนั่นจ้ะ
คอหมูย่างค่ะ
คอหมูบ่
ค่ะ
บ่มีปิ้งตับ
เอาบ่ หมดแล้วค่ะเหลือแค่นี้ล่ะ
ป๊าดขายดีแท้
ค่ะเพิ่นบอกให้นำไปอยู่มื้อแลง
<laughs>
ไปเด้อเพิ่นว่าบ่มีแนวกินได้มื้ออื่นเช้าเพิ่น
คอหมูย่างจักบาทนั่น
สองชิ้นเอา40 บาทก็ได้อะน้ำมันลิตรหนึ่ง <laughs> ย่างฮ้อนๆได้สิหาไหน
ซอยให้แหน่
อ้ายกรรไกรเลยค่ะ เอาค่าน้ำมันลิตรหนึ่งเพิ่นว่า
จะว่าเนี่ย
เอา40อะ ข้าวเหนียวบ่คะ หรือสิเอาอันนี้ กันไกรค่ะ
เอาขอเงิน 40 บาท หรือว่าสิแตะโป้เพิ่นไว้บ่ <laughs> เอาใบซาวก็มี เอาใบซาวมา 40 บาท อยู่กระเป๋าขาว เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง